สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ สาธิตการติดตั้งกล่อง Smartplant ในการควบคุมสวนรดน้ำนะครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งโซนนะครับ สายที่ถูกต่อนะครับ จะเดินเข้ามาในกล่องด้านล่างนี้นะครับ ถูกส่งร้อยสายไฟเข้าไปในท่อนี้ มาดูข้างนอกนะครับ สายจะอยู่ในตรงนี้นะครับ แยกออกมา แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ไปหา วาล์วนะครับ ตรงนี้เป็นวาล์วอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ solenoid valve นะครับ ทำหน้าที่ควบคุมปิดเปิดน้ำ ตามที่เราสั่งจากมือถือของเราเข้ามานะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในจะมีปลั๊กกันน้ำนะครับ กันน้ำเข้าจะได้ไม่ช็อตนะครับ กันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจุ่มน้ำก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ส่วนกล่องนี้ก็ปิดไว้เพื่อความปลอดภัย จาก solenoid นะครับ ส่งไปหาสวน ส่วนนี้นะครับ เป็นการใช้งานหนึ่งโซน หนึ่งโซนนี้ จะติด sprinkler กี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ อย่างในที่นี้ใช้ตัวเล็ก ประมาณห้าตัวนะครับ ตัวใหญ่ก็สามตัว สีฟ้านี่คือตัวใหญ่นะครับ เดินผ่านท่อ พี อี ซึ่งการออกแบบนี้แล้วแต่การใช้งานแต่ละส่วนเลยนะครับ อันนี้คือตัวเล็กนะครับ สาธิตการใช้งานนะครับ ร่วมกับแอป มองเห็นไหมเอ่ย ร่วมกับแอป Smartplant นะครับ เป็นการเชื่อมต่อโดยใช้สัญญาณ สามจี นะครับ แผนหนึ่งนะครับ กล่องของเราเชื่อมต่อกับแผนหนึ่ง เป็นการรดน้ำคุมโซนที่หนึ่งนะครับอลองดูครับ การสั่งงานผ่าน สามจี นะครับ สามารถรดน้ำจากที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อถึง ภายในบ้านของคุณต้องมีเราเตอร์ด้วยนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับกล่อง Smartplant ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi จะสั่งงานได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็น สามจี บางครั้งอาจต้องต้องรอสัญญาณบ้าง รีเลย์ แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการ connect ปุ๊บ ระบบก็จะสั่งงานออกมาทันทีอ่า ทดสอบปิดการใช้งานครับ อ่า ดีเลย์หนึ่งวินะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ SPsmartplants ขอบคุณครับ